อันนี้คืออาหงครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับอันนี้เป็นศาล นะสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเราจะ มีภาพ ให้ผู้ชมได้ชม นี่ฮะสะดือแม่น้ำโขงท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นสะดือแม่น้ำโขงนะครับ ที่เขา บอกว่าใครที่ ลงแม่น้ำโขงแล้วเสียชีวิตนะฮะน้ำโขงไหลมาจะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะฮะวันนี้น้ำโขงจะนิ่งนิดนึงฮะนี่คือบรรยากาศ แม่น้ำโขงสะดือแม่น้ำโขงวัดอาหงนะครับ เดี๋ยวเราจะฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ ก็จะไม่มีไม่เยอะฮะก็มีวิวแค่ให้ดูตรงแม่น้ำโขงเฉยๆ ท่านผู้ชม <coughs> ไม่มีวิวอะไรเยอะ นะท่านผู้ชม วัดอาหงครับเขาเรียกวัดอาหง นะฮะ พาไปชมได้ชม ตรงนี้ที่ นั่ง บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่นะครับท่านผู้ชม นะครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวจะอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ฮะก็จะมีอย่างนี้ มีแม่น้ำโขงครับอันนู้นก็จะแห้ง แห้งเลือดเดือด นี่นะครับ เป็นแยกแยกเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมน้ำโขงก็จะแยกไปเลยนะนี่คือวัดอาหงนะครับเขาเรียกว่าตรงเนี้ยมันเป็นวงกลมนะฮะเห็นไหมเหมือนสะดือ แล้วก็เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงที่ไหลมาประจวบเหมาะฝั่งนู้นคือฝั่งลาว นะครับนิดเดียวฮะลาวกับไทยเนี่ยข้ามไปแค่นี้เองนะท่านผู้ชมเนี่ยทางลาวกับไทยใกล้กันนิดเดียวเอง ไม่ได้ไกลที่จริงสมัยก่อนน้ำโขงก็ช่องประมาณนี้นะครับ นี่มันซ้อหินไม่ได้หินมันแก่งถ้าเป็นทรายตรงไหนที่เป็นทรายนะเป็นทรายก็จะกว้างนะฮะจะกว้างอย่างนี้ถ้าเป็นทรายนะถ้าเป็นหินด้วยกันเนี่ยก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับเซาะแม่โขงก็ ประมาณเท่านี้นะครับแต่ก่อนในอดีตนะฮะนับมาเป็นพันๆปีนู่นแหละสมัยนู้นอนุ ฝั่งลาวนะครับนะฮะมันเซาะไปผ่าไปเรื่อยๆมันก็จะไปเป็นอย่างนู้นเลยท่านผู้ชม ร้อน สุดเขต เป็นวัดอาหง แม่น้ำโขง ฝั่งลาว